สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประถมาภรณ์มงกุฎไทยและปฐมดิเรกคุณาภรณ์เป็นวันที่ 3 เวลา 14:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประถมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน 2,054 คนและปฐมดิเรกคุณาภรณ์จำนวน 16 คน เฝ้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2556 เป็นวันที่ 3 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์เมื่อพุทธศักราช 2534 เพื่อพระราชทานแก่ผู้ปฏิบัติความดีความชอบอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาและประชาชน เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์แบ่งออกเป็น 7 ชั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2538 สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทาง ThaiPBS ค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2556 ระหว่างวันที่ 2-4 กันยายน 2557 เวลา 14:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประจำปีการศึกษา 2556 ณ ศูนย์การประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นวันที่ 1 ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและพระราชทานโล่เกียรติยศแก่อาจารย์ตัวอย่างรวม 3 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 2,460 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนปฏิบัติงานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญว่าการที่บัณฑิตจะออกไปประกอบกิจการงานสร้างสรรค์ความเจริญดังที่กล่าว นอกจากจะต้องอาศัยวิชาความรู้ที่เล่าเรียนมาแล้ว ยังต้องอาศัยคุณสมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือคุณธรรมจริยธรรม เป็นเครื่องประกอบส่งเสริมด้วย บัณฑิตทุกคนจึงควรที่จะขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ก้าวหน้าอยู่เสมอรวมทั้งเร่งฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นผู้มีคุณธรรมความประพฤติที่ดีมีความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบในกิจการงานและความซื่อสัตย์สุจริต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่ท่านทั้งหลายสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นสถาบันที่ได้เชิญพระนามของสมเด็จพระบรมราชชนกมาเป็นชื่อ ขอให้ท่านน้อมนำพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติกิจการงานหากปฏิบัติได้ดังนี้เชื่อแน่ว่าท่านจะสามารถสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนแก่ส่วนรวมได้อย่างแท้จริง
ยังต้องอาศัยคุณสมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือคุณธรรม
ปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาและจะทำโครงการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพอนามัยของราษฎร อาทิโครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร นอกจากนี้ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ภาคใต้ขึ้นที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการดูแลรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยด้วย ในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 1,590 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าในวาระนี้จะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายถึงความสำคัญของความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบในกิจการงานและความซื่อสัตย์สุจริตว่าเป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนส่งเสริมให้บุคคลประสบความสำเร็จ ทั้งนี้เพราะผู้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติดังกล่าวไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดย่อมกระทำอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคทั้งยังคอยเอาใจใส่ปรับปรุงกิจการงานให้ก้าวหน้าอยู่เสมอเพื่อให้สำเร็จผลที่ดีที่เป็นประโยชน์แท้จริงแก่ส่วนรวม บัณฑิตเมื่อทราบดังนี้จึงควรเร่งสร้างเสริมคุณสมบัติอันเป็นปัจจัยเกื้อหนุนไปสู่ความสำเร็จให้มีพร้อมขึ้นในตนหากปฏิบัติได้ดังที่กล่าวความเจริญรุ่งเรืองย่อมเกิดแก่ท่านและประเทศชาติโดยส่วนรวม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2556 เป็นวันที่ 3เวลา 14:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2556 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นวันที่ 3 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 2 คน ผู้ได้รับรางวัลอนุสรณ์สงขลานครินทร์และอาจารย์ดีเด่นของกองทุนเอกินลาวเกเซนอนุสรณ์เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศจำนวน 2 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,448 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและปฏิบัติงานความสำคัญตอนหนึ่งว่าในวันนี้ใครจะกล่าวย้ำแก่บัณฑิตทั้งหลายว่าการถือประโยชน์ส่วนรวมเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อประเทศชาติอย่างมากทั้งนี้เพราะการถือมั่นดังกล่าวจะเกื้อหนุนส่งเสริมให้บุคคลพร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ด้วยสำนึกตระหนักว่าทุกคนมีความรับผิดชอบร่วมกันที่จะธำรงรักษาและพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญมั่นคงและก้าวหน้าจึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายมีจิตสำนึกอันมั่นในพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนกและน้อมนำมาปฏิบัติโดยเคร่งครัดหากทำได้ดังที่กล่าวก็นับว่าท่านเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยและสังคมไทยอย่างแท้จริง
ดารัตน์โพธิวงศ์ นันทินีเรืองรักษ์ นันทกูลมาศ ทิพาวรรณค้ำชู ดวงวิ